ว่าจะ
ขออนุญาตบันทึกภาพ
เขากล้องเลย
โอ้ยมาเอาป่าน้ำกันเด้อพี่น้องเลย
นั่นตัวที่สามไปแล้ว
อีกแล้วตัวที่สามอีกแล้ว นั่นตัวนั่นตัว
ได้เหรอ แม่ง
ตั้งใจตั้งใจตัวมันบ่
เฮ้ย
ตั้งใจได้รถบ่
ตั้งใจเลยเลย
<laughs>
โอ้ยอย่าไปได้เก็บเครื่องมาอยู่มื้อนี้
โอ้ยเมื่อย เมื่อยต้มพี่น้อง <laughs>
โอ้ย
เมื่อยจิตต้มเมื่อยจิตต้ม
เดี๋ยวมันหันใจว่าได้มันจะขึ้นมาอีก
เบิ่งพุ่นอ่ะ ห้องนี่แหละครับผมเก็บรอบสองได้นี่ณเวลานี้ก็สิบหกนาฬิกาแล้วครับ มันหันใจบ่อยมันถือคนเหยียบดูกันมันก็นี่แล้วละ โอ้สุดยอด
นี่จมโมไว้เลยนี่ จมโมไว้
นี่บ่ดีอยู่ใต้อันหัวกะโหลกหั่นล่ะนะ
รอบสองนี่เลย
เออต้องหามสอง
ปวดโป้เลยว่ะ
หามสองคือว่าน่ะ อันนี้เป็น ปลารอบสองนะครับที่มาเก็บนี่รอบแรกเอาไปแล้วบักเกลือไง ต้มใส่ใบกระแยงเรียบร้อยแล้วครับ
ทอดบ่ได้
แซ่บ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  มีเครื่องเสียงพร้อม ว่าก็ยังส่งบ่อนแห้งเท่าล่ะ ส่งดินแห้งอะ ย่างขึ้นไปน้ำห้อยผมด้วยหมอลำ
มองได้
ห้องน้ำนั่นล่ะ
นะ
เห็นมันเดิน แค่ต้มภาคภาคไหม มองไม่น่ะเห็นบ่ นั่นละนั่นละก้มลงมองเจ้าเหยียบหั่นละ แถวๆนั่นละ เออเสี้ยนป่ามาแล้ว เสี้ยนป่ามาแล้วเสี้ยนป่ามาแล้ว โอ้เสี้ยนป่ามาแล้วเออเสี้ยนป่ามาแล้ว เราอบรมเพิ่งแล้ว
สวัสดีครับ
เราอบรมเพิ่งแล้ว
สวัสดีปีใหม่
ปีใหม่
โอ้ย
โอ้
ร่ำรวยร่ำรวย
นานแล้วเลยแล้ว
เฮงเฮงรวยรวย
รวยรวยงวดนี้ละ
นาน
เอารอบรอบ
เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยตามสบาย
รอบหลังเอาสงปุ๋ยมาใส่เด้อรอบหลัง
สวัสดีครับ
เอาน้ำออกบ่อว่ะ ไร
น้ำซึมลงมา
มา
เออ
เมื่อเช้ามาเอาอีกก็ได้
โอ้ยบ่ได้หรอก
มือแรงนี่แหละ มันจะลงมาเบิดน่ะ
ไปเอาสั่น
มา
ไปขายมาไปเอา
ครับ
ตัวใหญ่ๆมันหลาย
หลายหลายโพด
ก็ได้ประมาณเติมนึงอยู่พี่ กินข้าวกินน้ำไปดิ เดี๋ยวได้จะไปกินที่พุ่น
อืมมามามา
ผมมาหอดนะพี่ มีแต่เหอะ ว้าย
ลื้อลื้อผู้เดียวดิ
บ่กันนี่ละ
ทีมงาน
ทีมงานนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับนั่น
นั่น สวัสดีค่ะ
เออ
ลุงหมูยังก่อน
หมูยายป้อม
เอ้
อืม
โจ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 
เออ โอ้ย
เราจะหากุ้งไปเนี่ย
บ่ได้แล้วกุ้งบ่ทันแล้ว
ก้อยเหรอ เนาะมันต้องเอาตั้งแต่ตอนน้ำไหลเป็นแพอยู่คนเนาะ
แม่น
โอ้มีเศษกุ้งมาเนาะ
อืม
พอละไป
มันบ่แม่น
เสี้ยนกุ้งกะอันอยู่ในวงเราเฮาคนเดียวเมื่อกี้นี่ <laughs> เออฟ้าบ่ชินได้เสี้ยนกุ้ง
นี่เวลาปลาดุก
ได้อยู่สามตัวอยู่เด้บักใหญ่เลย
นี่นี่นี่
ยังอยู่
กันไว้
เอาปลาสลิด ไปกินด้วย
นะ
แบ่งเอาไปปลาสลิด
บ่ไปโลดไปโลด
โอ้ยไปฮอดพูดก่อน
สากับนี้
นี่แหละครับผม
ในสาก็ได้อยู่
อีสานบ้านทุ่ง
ได้โตบักง่าย
บ่
ปลา
ยังอยู่บ่
มันก็ยั่งอยู่สองสามตัว
เออ